สวัสดีค่ะ พ่อพ่อกับสาวศรีสะเกษไอกินมั่วพาทั่วอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง พี่น้องพี่น้องมื้อนี้ทุกข่อยได้หยังมาติพี่น้องจ๋า มากินน้ำกันแซ่บๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณขอบคุณนั่นทุกกำลังแรงใจแล้วก็ทุกการติดตามนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอได้อันปลานิลเผาจ้ะพี่น้อง อาจสิตำแน่จังหน่อยอาจสิบ่เห็นเนาะจ้ะอ่าปลานิลเผาจ้ะ ปลานิลเผาแล้วก็มีกุ้งจ้ะกุ้ง
กุ้งลวก
กุ้งลวกค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดตำเองค่ะตำเองอร่อยมากแซ่บเวอร์จ้ะ แล้วก็ น้ำจิ้มมีพริกแดงกับพริกเขียวจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักก็มีเยอะแยะมากมายจ้ะผักก็มีผักชีต้นหอมแล้วก็สลัดคอสจ้ะแล้วก็พริกหวานจ้ะไอ ผักกาดขาวเนาะผักกาดขาวแล้วก็ไอไอ ผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักชีใบเลื่อยจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะมากินแซ่บๆน้ำกันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe น้องไอในเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อๆไปนะจ๊ะเนาะมาจ้ะมาลุยกันเลยจ้ะลุย
เลย
อืม โพดโพโพดโพพี่น้องจ๋า วันนี้ ลุยจ้ะเอา
ก่อนอื่นต้องแกะเปลือกก่อน
แกะมือเลยจ้ะมือเลยไม้มือล้างมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า นี่จ้ะอู้เนื้อปลาขาวจั๊ว เนื้อปลาขาวจั๊วเลยจ้ะพี่น้องมาจ้ะมา แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะทางประเทศทางไทยทางประต่างทางประเทศทางลาวทางยุโรปยุโรปคุณละพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆจ้า
มามามา
มาจ้ามา
รับรองว่าแซ่บ
กินน้ำแน่ขายของเร็วๆ
อาหารไทยรสเด็ด
เออ
เผ็ดพอดี
แม่ค้าก็อยากกินน้ำจ้า
อืม
เอาให้กินน้ำแน่
ก็ให้กินน้ำอยู่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ออกเนาะ
อืม
เอาน้ำจิ้มออกนิดนึงจะวางนะคะอันนี้น้ำจิ้มว่าไอ้น้ำจิ้มเผ็ดจ้า
เอาว่างจ้ะจ้า จ้าข้าวปุ้นติดมือค่ะ
โอเคจ้า ข้าวปุ้นติดมือนะคะไม่เป็นไรค่ะกินกันเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืมรสเด็ดรสชาติจะได้แซ่บ
จ้ะ ค่ะ
แซ่บๆจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องจ้า
อุ้ยสันขายของกันเด้อลูกค้ามาพุทธเจ้ากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งดิ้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 งให้สาวศรีสะเกษนะเด้อจ้า
กดกระดิ่งดิ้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 งให้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า
แซ่บจ้า
แซ่บจ้า
สุดยอดจิ้มแซ่บครับ
จิ้มจ้ะ จิ้มเด้อพี่น้องจ้าแซ่บๆคำแรกคำแรก
จิ้มก็แซ่บเลย แซ่บ
นวล
จ้ะ
อืม อื
แซ่บที่ดี
ม อืม ได้ไหม
ครับครับ แหลก เอกปากเลย
ต้นหอมจ้าพี่น้อง โคตรโพ ทำยังไงค่ะตาสวยๆ
น้ำเปล่าใครมีลูกเอากี่ขวด
มากินกันแซ่บๆพี่น้อง
จะ จะกินก็เข้ามากินได้ เดี๋ยวป้าตักให้ก็ได้
พี่น้องกุ้งค่ะ ใส่จ้ะ แซ่บกินกับปากกับเบ้าเนี่ย
อืมปากเต็มปากของเราทั้งใหญ่ อืมครับ
กินลงไปนวลลงไปเนี่ยคำยังไงตาสุดๆ <laughs> พี่น้อง ปาด จิ้มแซ่บเนาะ
อืมกุ้งลวกพี่น้อง
คำใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ๋ามุมเลยจ้ะ อืม อืม อืม
จ่ายคนละครึ่งหรือยังไงลูก
เอาพี่ เอาเอา
ผัก ผักยังแซ่บ
เอาพี่ยัง
อะไร
อืม
ได้สามเลยพอไหม
ยัง ยังเข่า ยังเข่า
บอเสียงนี่นี่บอเสียงบอเสียง
มาเร็ว มาได้พี่น้องแซ่บๆจวดจวดจัดจัด
นางบอกว่าสวย
จวดจัดแซ่บบึ้ม
อายุ
ตึมได้จ้ะพี่น้องโมม
ไม่ดู
อืม อืมครับเนี่ย
ของแท้พี่น้องของแท้วันนี้ของแท้
เอาไป น้องอ่ะ
เอาไว้ไม่สดเนื้อหวานๆ
เนี่ย
อืม
อืม ปวดท้อง
อย่างเดียวนะลูก ห้าสิบบาทค่ะ
มาหาหมูกินอยู่ข้างล่างพี่น้องจ้าเพราะว่า เอื้อยกับอายคนขายสมตำอยู่ข้างล่าง
ทำยังไง
อืมก็เลยมา
อาปากกว้าง
หาหมูกินพี่น้องจ้ากินผู้เดียวว่าแสบเนาะ
อืมอืม
ง่ายเนาะ นวดลงไปเริ่มก้านยังไงน่ะ
กินผู้เดียวไม่แซ่บหรอก
กุ้งนี่
อืมหลายคน
กินลงไป
อืมยังไม่หุ่นยาก
แม่มก็บอกดูกินหมดเนี่ย โมมจ้ะอืม คำใหญ่ๆนะพี่น้อง อืม อืม นั่นละ
แซ่บ กินกุ้งกันได้
ปลากระแซ่บ อืมพี่น้องก็ อืมผักชีกินลงไปอืม อืม ให้กินน้ำกันแซ่บๆค่ะเมื่ออัน ทุกคน เอากระมังก่อน <laughs> พี่น้องจ๋า เห็นกระมังทุกข่อยปะ
ได้เลย
อืม
ย่านพี่น้องบ่เห็น
ญาติพี่น้องไปเห็นกับเขา เอากระมังทอนขึ้นพี่น้องจ๋ากินแบบบานๆแซ่บเสยแซ่บเสย โคตรโพ
บักม่วบักแตง
เออ ร้านน้ำจิ้มคือแซ่บจ้ะ จิ้มแซ่บๆเนาะ
ไปช่วยจักสอน
ใส่ชูรสน้อยเดียวอืม ใส่ชูรสน้อยเดียวเน้นน้ำตาล
บ่
ถาม
นึกว่ามันเน้นสุดรถ ญาติมันล่วงหัวหัวจะล่วง
เงือดไหล <laughs> ถาม เอาโมมจ้ะพี่น้องโมม
บาดนี้คนเบิ่งคือสิน้ำน้ำลายเหี่ยนำเนาะ
แม่
เห็นแสบหลาย
เรียบพัก
อืมน้ำจิ้มไม่อีกเนาะ
อืม
กินไปแล้ว
มันแล้วก็
เอาไปกินบ่
แซ่บ
ลองห้อง แม่ย่ำยับกล่องไม่อยู่นะ ยับพากล่องไม่อยู่เออยับพากล่องมาข้างในเออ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 อืมโอ้เอาละ
เออจังคักนะเนาะ
ต้องต้องสัดๆนะอืมเอาไปไปเดี๋ยวหมดจังเอามาไหม
งั้นมันบ่แซ่บคือจัง คือจังบ่มื่นตานะ
อืม วู้แซ่บ โอ้โห อืมอ่างพี่อ่างน้องคำใหญ่ๆพี่น้องจ๋า
ทำยังไงพี่น้อง อืม
กินน้ำกันเด้อพี่น้องจ๋ามากินแซ่บๆน้ำกันน้ำจิ้มแซ่บค่ะ แม่ค้าก็อยากกินน้ำร้อยขายของอันอันเฝ้าตำมักฮุงมาลงโคงเคงเฝ้าขาย <laughs> ยายเขากินเหมิดบ่เหมิดดอกแน่
แซ่บบ่แซ่บ
โมมอืมอืม
แซ่บคือเก่าล่ะอย่าเว้าดูหลาย
ว่า
อืม
อืมแซ่บ
อย่าลืมใส่ชูรส
อืม แซ่บเลย อืม แซ่บ
โมมลึด
อืมอืมพริก พริกหวานจ้ะพี่น้อง อืม กุ้ง เนาะ
อืม เนื้อปลาเนียน
ปลาเนี่ย
ๆหวานๆ
ครับยายไม่ยอมเอา อืม เอา นะ
เดี๋ยวลูกค้าอืมเดี๋ยวอันแฟนเพจเห็นแม่ค้าเพิ่นสิตกใจ กินคำใหญ่ๆผูๆ
ทำยังไงตาสวยๆนะพี่น้อง
แซ่บ
อืม พากันเห็นแซ่บๆจากสลัดทอดกินกับอันนั้นเนาะ กินเป็นนั่นเป็นเมียงเนาะ กินก็แซ่บ ขนมจีนจ้ะ มุมเลยพี่น้อง โหดโพ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไอในเด้อพี่น้องจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องไอในเด้อจ้ะเด้อ อันขอบคุณผู้ที่เขามาติดตามและรับชมเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะพี่น้องจ้า มาว้า ยิว
เฮีย
เฮีย พี่น้องขอโทษขออภัยจ้ะ มาโมมจ้ะพี่น้องอืม
กุ้งมันน่ะแซ่บบ่คำผูๆ
แซ่บจ้ะ รสเป็นไม้หวาน
เนาะ อืม อืม
อันนี้ก็เอิ้นนี่ก็สลัดนี่ก็
สลัดคอสอืม
แซ่บครับ
ก็อืม งมจ้ะพี่น้อง กรอบแห้ง ผักกาดขาวจ้ะพี่น้อง ทางออกปลา ทางออกไอปลาอืม กุ้ง เมียงกุ้งจ้ะพี่น้อง ตักน้ำจิ้มลงใส่ โรยโรยโรยจะโรย อืม แซ่บเนาะ
สุดยอด
โมม อืม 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 อืม
เผ็ดสะใจเลยบัด
เผ็ด อืม
ซีดให้กินทั้งซีดบัดเลย
น้องครับครับ มาพี่น้องจ๋า หลายนาทีแล้ว สีลาไปแล้วคำสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเด้อ ตักปลาก็พี่น้องจ๋า
คำสุดท้ายสำหรับออกอากาศบ่
แม่นจ้ะแต่ว่าเฮาสิมา
แล้วก็มีต่อ
มา มานวลข้างหลังกันต่อเนาะ
อืม
แซ่บค่ะโพดโพ
อืม
ปาด คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องทุกทุกคนจ้ะพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
สวัสดีเพื่อนที่ทาง
ทางไทยทางลาวทางประเทศ คำใหญ่ๆปมๆตาสวดๆโมมจ้ะพี่น้องอืม อืม อืม แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง น้ำจิ้มเผ็ดสะใจมากเลยพี่น้องจ๋าอืม แซ่บห้าง กุ้ง เดี๋ยวสินอนกันต่อ คลิปนี้สิได้ลาไปแล้วจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องไอในเด้อจ้ะเด้อฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องไอนะจ้ะพี่น้องจ๋าอืม พอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปแล้ว ฝากเอ่อกดติดตามไอกินมั่วพาทัวร์แฟนเพจนำเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ลาไปแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ